ทำไมจึงต้องมีความรู้เรื่องแบรนด์นะ สิ่งจำเป็นเลยนะคะ ในเรื่องของการทำแบรนด์นะคะถ้าว่าคุณสามารถที่จะมีทักษะหรือว่ามีความรู้เรื่องแบรนด์นะคะความรู้เรื่องแบรนด์นะคะมันจะสามารถ เจาะลึกนะคะรายละเอียดเบื้องต้นค่ะว่าการทำแบรนด์จริงๆเนี่ยของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขามีสติ๊กอะไรบ้างเขามีการประเมินผลตรงไหนบ้างค่ะถ้าว่าคุณสามารถที่จะทราบข้อมูลนะคะเป็นเอกสารหรือว่าเป็นผู้บรรยายค่ะแล้วคุณจะได้สามารถที่จะโฟกัสได้ค่ะว่าจากวันหนึ่งนะคะที่คุณนะคะไม่มีความรู้เรื่องแบรนด์เลยนะคะแล้วคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ100 ล้านได้อย่างไรนะก็คือการที่ อย่างเช่นนะคะตัวอย่างนะคะของเรื่องของการทำแบรนด์นะคะว่าการทำแบรนด์ค่ะมันมีทั้งเรื่องของการทำแบรนด์นะคะจากคนที่ไม่มีความรู้เรื่องแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการรวยด้วยการทำแบรนด์นะแล้วก็อีก2นะคะก็คือในเรื่องของการทำ rebranding อันนี้ก็คือแบบเป็นอะไรที่แบบว่าเก๋มากๆเลยนะคะแล้วก็แพงสุดๆด้วยนะคะ มันก็จะมีหลักคิดนะคะว่า เริ่มต้นอย่างไรนะคะเริ่มต้นกันตั้งแต่แบบภาพลักษณ์นะคะหรือว่า ผู้คนนะคะชอบเครื่องแบบแบบนี้ค่ะจะทำให้คุณแบบ รู้ถึงว่าจะต้องแบบ จะทำอย่างไรให้มีเอกลักษณ์แล้วก็จะทำอย่างไรให้โดดเด่นแล้วก็แตกต่างจากคนอื่นค่ะในวันแรกๆของคุณค่ะก็อาจจะยังเป็นคุณอยู่แล้วพอคุณ ได้ฝึกฝนนะคะฝีมือนะคะอยากที่จะมีตัวตนหรือว่าอยากจะทำแบรนด์แบบนี้ค่ะแล้วคุณจะมีพลังความคิดนะคะแบบว่าคุณอาจจะเหมือนกับพลังความคิดของคุณก็จะ เช่นเดือนนี้คุณอาจจะได้เรียนทักษะแบบเรื่องของการทำแบรนด์เดือนต่อมาคุณอาจจะต้องเรียนทักษะในเรื่องของการทำโฆษณาหรือว่าเดือนต่อมาคุณจะต้องมีทักษะของการที่จะต้องทำเครือข่ายหรือว่าเดือนต่อมาคุณจะต้องมีการแบบทำกล้ามากยิ่งขึ้นอยู่บนหน้าเวทีนี่ก็คือเหมือนกับเรื่องของการทำแบรนด์นะคะเรื่องของการทำแบรนด์มันก็จะเป็นแบบแต่ละ step นะคะตั้งแต่เล็กๆนะคะความรู้นะคะตั้งแต่เมล็ดพันธุ์เล็กๆนะคะหรือว่าทักษะต่างๆนะคะพื้นฐานทางด้านจิตใจทางด้านกายวาจาใจค่ะแล้วมันก็จะจุดเล็กๆนะคะมันก็จะก้าวขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นอันนี้ก็คือในเรื่องของการทำแบรนด์นะคะแล้วมันจะทำให้แบบยังไงคะเวลาคุณจะขึ้นฐานต่อไปเช่นการทำแบรนด์มันจะต้องขึ้นฐานต่อไปในเรื่องของการที่จะต้องไปพบปะผู้คนยังไงเยอะขึ้นแล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์คุณลูกค้าได้นะคะเพราะว่าคุณลูกค้าก็ต้องการที่อยากจะประสบความสำเร็จเหมือนคุณใช่ไหมคะแล้วคุณแบบว่าหนึ่งในนั้นนะคะในการขายสินค้าเนี่ยในการขายสินค้าค่ะมันเริ่มจากการที่คนต้องเชื่อใจก่อนใช่ไหมคะหลักของการขายดีก็คือว่าต้องเชื่อใจก่อนแล้วถ้าว่าคุณสามารถที่จะมีบุคลิกภาพที่โดดเด่นนะแล้วก็แบบว่าโหโดดเด่นเชี่ยวชาญแล้วก็ลูกค้าเห็นซ้ำแล้วซ้ำอีกแบบนี้ค่ะทำให้ลูกค้าเชื่อใจแล้วว่า ในเวลาต่อมาซึ่งแบบเวลาคุณลูกค้าเขาอาจจะเห็นคุณเขาก็แค่แบบง่ายๆเลยก็คือการที่เขาเห็นคุณอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยแบบ ก็สนใจเลยคือหลักความคิดของการที่ขายสินค้าลูกค้าก็จะแบบ ซื้อสินค้าด้วยอารมณ์เขาอาจจะเห็นคุณในครั้งต่อไปเขาก็แบบตัดสินใจซื้อเลยโดยที่ไม่ได้ดูเหตุผลว่าแบบคุณมีความเก่งไหมคุณแบบมีความละเอียดลึกไหมคุณมีอะไรเยอะขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันแค่แบบเหมือนกับความรู้สึกอะค่ะซึ่งครั้งแรกอาจจะยังไม่ได้ครั้งที่2หรือว่าครั้งถัดไปค่ะก็อาจจะทำให้คุณค่ะประสบความสำเร็จ พร้อมกับการที่คุณสร้างแบรนด์เสร็จแล้วพอคุณสามารถสร้างแบรนด์เสร็จแล้วมันก็จะต่อยอดค่ะว่าคุณมาจากบริษัทอะไรนะเขาก็จะตามแล้วมาจากบริษัทนี่นะบริษัทกากาต้านะบริษัท สินค้าตัวนี้นะหรือว่านะคะ คุณนะคะพอคุณทำแบรนด์เสร็จแล้วใช่ไหมคะคุณมีผลิตภัณฑ์อะไรอีกล่ะใช่ไหมคะก็ทำให้แบบคนต่อยอดแบบคือน่าเชื่อถือแล้วเนี่ยคือเรื่องของความสำคัญนะคะในเรื่องของการทำแบรนด์จากคนที่ไม่มีความรู้เรื่องแบรนด์จะต้องเริ่มต้นนะคะจากสิ่งที่ถูกต้องเช่นคุณรู้ในสิ่งที่ถูกต้องนะคะขั้นตอนกระบวนการที่ถูกต้องเหมือนคุณตั้งไข่หรือว่าติดกระดุมเม็ดแรกอย่างถูกต้องค่ะมันก็ทำให้คุณค่ะสามารถที่จะเป็นฐานนะคะแล้วก็จะเป็นฐานแล้วก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะขอฝากไว้ด้วยนะคะกับการทำแบรนด์นะคะแล้วก็ โค้ชนะคะก็มีคอร์สนะคะสร้างแบรนด์ยังไงได้100ล้านนะคะก็เป็นคอร์สนะคะที่สามารถที่จะเข้ามานะคะเรียนฟรีได้โดยการที่คุณค่ะเรียนรู้นะคะ ในหลักเบื้องต้นก่อนนะคะว่า สิ่งนี้คุณมีแล้วหรือยังนะคะถ้าคุณอันไหนที่คุณไม่มีค่ะคุณก็นะคะไปทำมันเพิ่มเท่านั้นแหละค่ะแล้วก็จะทำให้คุณเก่งขึ้นในระยะเวลานะคะอาจจะเป็น2วันหรือว่า9วันหรือว่าเป็น9เดือนก็ขึ้นอยู่กับการลงมือทำค่ะสวัสดีค่ะโค้ชเฌอมาลย์ค่ะ